ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันก็มีข่าวใหม่ๆมาอัปเดตให้ฟังกันเป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวเยียวยาข่าวประชารัฐข่าวผู้ประกันตนนะคะคลิปนี้นะคะก็คือนะคะตอนนี้หากเรากำลังสนใจนะคะก็น่าจะมีเรื่องนี้ด้วยในส่วนหนึ่งก็คือการลงทะเบียนใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยได้นะคะซึ่งเราก็ได้ยินอยู่แล้วว่าเขาจะมีนะคะเงื่อนไขเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตล่าสุดเลยนะคะว่าเงื่อนไขใหม่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ กระทรวงการคลังนะคะคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนใหม่จะมีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเป็น 15 ล้านราย ล่าสุดนะคะนายอนุชาบุรพชัยศรีอดีตโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้โพสต์ข้อความล่าสุดว่านายกเดินหน้าเยียวยาประชาชนแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างจริงจังโดยเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ 15 ล้านคนโดยครั้งนี้นะคะจะมีการตั้งจุดรับลงทะเบียนเพื่อเอื้อให้กับประชาชนรายได้น้อยบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนได้โดยจะขอสรุปเกณฑ์ได้ดังนี้นะคะจะต้องเป็นผู้สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ รายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน 200,000 บาท ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์ธนบัตรตราสารหนี้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาท ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการเก่าต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์ที่มีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวาส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีที่เป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตร มีพื้นที่ได้ไม่เกิน 10 ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่ โดยหากสามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถรับสิทธิ์ได้ก็อยากสนับสนุนให้ออกมาใช้สิทธิ์ที่รัฐบาลเตรียมวางแผนไว้เป็นอย่างดีไม่พลาดทุกโอกาสที่ได้รับการช่วยเหลือแม้เราจะผ่านวิกฤตซึ่งเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ ค่ะนี่ก็คือนะคะสรุปนะคะเงื่อนไขล่าสุดเลยนะคะแน่นอนนะคะ การที่รายได้แยกเป็นบุคคล 100,000 บาทนั้นเขาไม่คิดเกณฑ์นี้แล้วเขาจะคิดรายได้ทั้งครอบครัวรวมไม่เกิน 200,000 บาทและก็จะมีนะคะดูนะคะการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดิน บ้านต่างๆเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะเพื่อให้คนนะคะที่จำเป็นจริงๆนะคะถึงจะได้เข้าถึงสิทธินี้นะคะ ถ้าหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะเห็นด้วยไหมกับการที่ปรับเงื่อนไขใหม่แบบนี้ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ www.thansettakit.com ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ